เห็นบ่พี่น้อง น่ากินบ่ค่ะ ทอดออกมาแล้วเห็นบ่พี่น้อง เหลืองงามนะพี่น้องเอ้ย สวยค่ะ แล้วในที่สุด หมูกรอบของเฮาก็เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง อุ้ยหอม หอมหลาย ชิมชิมจักหน่อยพี่น้อง อืม แซ่บ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สุคน หลังจากที่อ่า ยายดาวบ่ได้ลงคลิปเมื่อวานนี่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหลังจากที่เลี้ยงต้อนรับ ไทแขกนะคะยายดาวเมื่อยหลาย ยายดาวนอนอย่างเดียวสลบสไลด์ค่ะพี่น้อง ทั้งวันอาทิตย์วันจันทร์ แล้วมื้อนี้ยายดาวก็เลยคิดฮอดพี่น้องหลายก็เลยมาทักทายพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งอ่า พ่อใหญ่เลาซิมหมูกรอบเนาะค่ะเนาะ ยายดาวบ่ได้ลงคลิปจ้ะเมื่อวานเนี่ย <laughs> ยายดาวเมื่อยแห้งจ้ะ ไปเบิ่งหมูกรอบค่ะ ให้พ่อใหญ่มาซิมให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะหมูกรอบ หั่นหมูแล้วเราก็สินำไปต้มเนาะค่ะเนาะพี่น้อง หมูสามชั้นของเราก็หั่นเรียบร้อยนะคะ กิโลครึ่งนะคะ ต่อไปก็จะไปต้มเลยค่ะพี่น้อง ต้มแล้วก็จะมาหั่น นะคะ หั่นแล้วก็คลุกน้ำปลา ชุบแป้งทอดจ้ะ ต่อไปก็ไปเตรียมผสมแป้งทอดเลยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะกำลังทอดนะคะ เห็นบ่พี่น้อง น่ากินบ่ค่ะ ทอดออกมาแล้วเห็นบ่พี่น้อง เหลืองงามนะพี่น้องเอ้ย ใกล้ได้กินแล้วจ้ะ หม้อข้างๆนี่ก็คือหม้อหม้อหมูชุบแป้งทอดเนาะค่ะเนาะ ชุบแป้งพี่น้องจ๋าอืม อ่า ส่วนใครอยากได้สูตรนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เด้ออันนี้เนี่ยเห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ อ่า เราสามารถนำไป ทำเป็นอ่าคะน้าหมูกรอบหรือว่า ผักกวางตุ้งหมูกรอบนะคะ วันนี้ยายดาจะทำอ่า กวางตุ้งหมูกรอบนะคะเด้อเพราะว่าคะน้าอยู่เมืองเมืองนอกมันหายากนะคะ เห็นบ่คะพี่น้อง น่ากินบ่คะพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ค่ะ เบิ่งใกล้ๆจ้ะเห็นบ่เอ้ยงามแท้เด้บาดนี่ สวยงามค่ะ สูตรนี้ใส่ผงฟูด้วยเด้อ เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ จะเป็นกับแกล้มก็ได้ หรือว่า อ่า เอาไปนำไปประกอบอาหารแบบถนอมอาหารก็ได้นะคะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นกะเพราหมูกรอบ เราต้องนำเห็นไหมคะ เนี่ย คลุกแป้งสามอย่างนะคะ อ่า ยายดาวจะแปะลิงก์ให้เด้อ เห็นบ่ค่ะ โอ้ย งามค่ะพี่น้องจ้า สวยค่ะ ขนาดครั้งแรกนะนี่นะ ครั้งแรกยังสวยขนาดนี้เห็นบ่ค่ะ สวยค่ะ จะไปทำกะเพราหมูกรอบ คะน้าหมูกรอบ กวางตุ้งหมูกรอบก็ได้จ้ะ แต่อย่าลืมสูตรหมัก หมักหมูแบบนี้นะคะเด้อ ต้มแล้วก็มาหมักเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ ไป ทำเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ แกล้มเบียร์ แกล้มเหล้าอะไรก็ได้ค่ะ เห็นไหม เราก็มาทอดนิดหน่อยเท่านั้นเอง เหลืองแล้วค่ะ ไป ไปตักออกเลยจ้า บาดนี่ โอ้ สูตรนี่ก็ <laughs> บ่แม่นง่ายๆเด้อจ้า ก็เฮ็ดดนคือกันจ้าพี่น้องจ้า ทั้งสิต้มหมู ทั้งสิหั่นหมู ต้มหมู หมักเนาะค่ะเนาะ อันนี้ออกมาเลยสวยค่ะ เปรียบเทียบให้เบิ่งนะคะเด้อพี่น้องจ้า อ่า เห็นบ่ งามแท้ได้ เห็นบ่ กรอบ อยากให้อร่อยต้องทอดสองครั้งนะคะ เห็นบ่ค่ะ ไปดูตอนที่ว่าทอดเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ้า เห็นบ่ โอ้ย งามแต่พี่น้องจ้า ลองเฮ็ดเด้อ กับแกล้มให้ผัวกินนะคะเด้อ กับแกล้ม กับแกล้ม โอ้ย งามเด้งดึงดึง หมูกรอบของเฮาก็เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง แต่ว่าแซ่บบ่แซ่บแนวใดเดี๋ยวสิลองให้พ่อใหญ่ฝรั่งเพิ่นมาซิมนะคะเด้อ ครั้งแรกให้ได้เพิ่นชิมจ้ะ เฮามาเบิ่งตอนที่เราชิมนะคะว่า เราสิแซ่บหรือบ่แซ่บพี่น้องจ้า เราบอกว่าเราอยากกินอยู่จ้ะ ตอนที่เราเห็นยายดาวทอดเราอยากกินอยู่ แต่ตอนนี้เราไปนอนแล้วจ้ะ ยายดาวสิให้เรามาชิมค่ะพี่น้องจ้า มาชิม หมูสามชั้นทอดน้ำปลา ชุบแป้งทอด พร้อมกับพ่อใหญ่ได้จ้า <laughs> โอ้ย หอม หอมหลายพี่น้องจ้า นี่ค่ะเฮ็ดแล้วแล้วในพ่อใหญ่มาซีมมึงเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ หมูกรอบมันแต่แซ่บแต่แซ่บแล้วมีผักชีลาว แล้วก็อันหัวเคอระบีแล้วก็อ่า มะเขือเทศค่ะพี่น้องจ้า แล้วมายองเนสให้พ่อใหญ่เหลือติดขอนนิดๆหนึ่งค่ะ มายองเนสเหลือติดก้นกระปุกให้เรา และสิ่งที่เรามาก็คือบักแตงแตงดองจ้ะ บักเขือเทศน้ำซอสบักเขือเทศแล้วก็สลัดค่ะพี่น้อง กะบ่ฮู้ว่าพ่อใหญ่เลาสิมักบ่ก็ลองเบิ่งค่ะว่าเลาสิเลือกกินหยังเนาะค่ะเนาะ อ่า เดี๋ยวเราก็ออกมากินจ้ะ ให้พ่อใหญ่ซิมให้เบิ่งนะคะเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับ
<laughs>
Yes, 'cause I want to taste what my wife she made.
Yeah, yeah. What my wife she make. Yeah, พ่อใหญ่เราบอกเราสิลองชิม
Uh, mhm.
No. Mm.
Something new. I don't know what it is.
Hmm? You can do it in finger, no problem. Is it อันนี้อันนี้เอ่อ พ่อใหญ่เล่าบักเขือเทศเห็นบ่พี่น้อง บ่ได้ถามกันมาก่อนนะยายดาวเฮ็ดให้เรา อันนี้ผักซี่พี่น้องผักซี่อันนี้หัวโคลาบีเห็นบ่เราเอามายองเนสแล้วเอาอยู่จ้ะ มายองเนสนะ อืม You can use finger. Oh.
Mm. Good.
Good. อืมแล้วจิ้มมายองเนสอ่ะพี่น้อง เออ อันนี้ก็สิมีหัวโคลาบีพี่น้องหัวโคลาบี เขือเทศ มายองเนส แล้วก็แตงดองพี่น้อง ก็บ่นึกว่าพ่อใหญ่เลาสิมัก อันนี้น้ำจิ้มสลัดเด้นี่ ปกติของเรามักเคเซอร์สลัดอะนะคะพี่น้อง แต่เราบ่ใส่เสย You don't want to taste this? ปกติเราสิมักได้ซีเซอร์สลัดพี่น้อง อืม Good. แสดงว่าเรากินได้อยู่จ้าพี่น้องจ้า Tell everyone come eating with you. Can you build on people?
Oh.
Yeah.
อืมร้อนมาก
Yeah, พ่อใหญ่เราแซ่บหลายพี่น้อง อ้าว ไปเบิ่งเล่า เบิ่งดูนี่ เราจิ้มไปหลายตอนละพี่น้อง เราจิ้มไปหลายตอนละจ้า เราใส่น้ำจิ้มซิสเลอร์ไปแล้ว อืม บ่บาดเนี่ย พ่อใหญ่เรากิน ปึ๊บ โอ้ย แซ่บ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม You like that?
Mm.
อืม รอพี่น้อง โอ้ เรามักอยู่ พ่อใหญ่ข่อยเด้อ ถ้า ถ้าเราบ่มักเราสิบ่กินจ้าพี่น้องจ้า แสดงว่าเรามักอยู่จ้ะ เรามักอยู่ เอาอีกเลยนี่ เอาอีก Take more Kenneth take more เลย
Er det her noget, det her?
อืม โคลาบิ เราถามว่ามันอีหยังนี่
Mm.
ครั้งแรกเราสิกิน How taste โคลาบิ How taste?
Okay.
อืม ต่อไปก็ใส่พ่อใหญ่เรากินเนาะค่ะเนาะ ข้าวแลงตอนนี้ก็ หกโมงแลงพอดี เอาละค่ะ สูตรนี้ที่ยายดาวพาเฮ็ดก็ลองเฮ็ดกินกันนะค่ะเด้อพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย พบกันใหม่ครับ พบกันใหม่ พบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
Bye bye.
อืม